รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็จงพราวพราวสักดาวดังดวงดาวที่สงคราม พราวพราวทงนภา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พราวไนท์ค่ะ
พราวไนท์ค่ะ
ในค่ำคืนวันนี้โอ้ต่างสีสันกันไปมา
ต่างสีสันแต่ว่าจริงๆแล้วหัวใจสีเดียวกันนะคะ
สีเดียวกันนั่นคือสี
สีชมพูได้ไหม
อ๋อได้เลยได้เลยช่วงนี้
เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งผ่านวันแห่งความรักมา
ใช่แล้วนะคะก็เป็นเรื่อง
ก็มีกลิ่นอายของความรักติดมาจนถึงคืนนี้
ได้กลิ่นเลยนะเนี่ย นะคะเป็นเรื่องของหนุ่มสาวเขาก็จะเรียกว่าช่วงวันแห่งความรักเขาก็จะมีเรื่องราว
อ่าใช่
in love กันกรุบกริบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยของเปิ้ลนี่ปกติมาก
อ้าว ทำไมอะคะ
ปกติ
ได้ข่าวว่าไปฮันนีมูน
คือ โอ้ย
ถึงฮ่องกง
เหรอ เหรอ
อุ้ยไม่ได้ฮันนีมูนเลยไป around the world ค่ะ
อ๋อไปทำงาน
ทำงานล้วนๆตัก
นี่เขาเพิ่งแต่งงาน1 ปี
ปีเดียวเดี๋ยวปีเดียว
อันนี้ยังไม่แต่ง
อันนี้ยังไม่แต่ง
ค่ะ
อันนี้ก็
ก็ จริงๆแล้วรู้สึกว่าวันแห่งความรักเนี่ยอยากอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ จริงๆไม่ได้สร้างภาพเลย
เหรอ
เสียงสูงทำไม
อย่าให้รู้นะว่าอยู่กับใคร
ใช่ไหม
ไม่บอกคนนี้ดีกว่าของแท้และ
อ่ะ
โอ้โหคนนี้ไม่ต้องถามเลยอย่างที่บอกว่าตำนานคือมันนานมากแล้วไง
แน่นอน ยังไงคะ กี่ปีแล้วนะคะพี่ตั๊ก
ก็ โอ้ยถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็โตรุ่นนี้แล้วแหละแต่งงานเนี่ย
ว้าย
แต่งงานนานมากแต่ว่าทุกวันเป็นวันแห่งความรักทั้งนั้น
ใช่
เพราะว่าอย่างสามีก็เป็นคนชอบเซอร์ไพรส์เดี๋ยวก็มีดอกไม้อะไรมีการ์ดซึ่งเขาทำทุกปีอยู่แล้วจริงๆก็มีความรักทุกวันอยู่แล้วสำหรับดิฉันเนี่ย
เนี่ย <laughs> ที่เราคุยเรื่องของความรักค่ะเพราะว่าเชื่อว่าทุกท่านไม่ว่าจะเป็นพี่เปิ้ลพี่ตั๊กเองหรือว่านุ่นเราเชื่อในเรื่องของความรัก
ค่ะ
ค่ะ
เราเชื่อ
แต่จะเป็นยังไงถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งเขาไม่เชื่อเลยบทบาทล่าสุดของเขา เป็นบทที่ เป็นผู้ชายที่ไม่เชื่อเรื่องของความรักเลย
อ๋อกำลังจะบอกว่าเป็นเรื่องของการแสดงเขาไม่
ค่ะ
แต่พูดไม่ได้นะ
เชื่อเรื่องความรัก ทำไมล่ะ
เป็นการแสดงแต่อินมากพี่ตั๊ก
อินเหรออินจนกระทั่งไปถึงเรื่องจริง
อินจนแบบเอ๊ะ เรื่องจริงหรือเปล่า
ตายแล้วเดี๋ยวคงจะต้องถามเรื่องจริงเขาจะเป็นยังไง
นะคะพราวไนท์ขอต้อนรับคุณบอยพิกณุนิ่มสกุลค่ะ
อยากมีชีวิตเหมือนถูกจุมพิษดื่มด่ำซ้ำซ้อนเข้าคลอนจนนอนใจฝัน ด้วยพรจุมพิษหวานชื่นชีวิตนิดหนึ่งหน่อยนั้นสุขคงถึงขั้นลอยฟ้า อยากมีชีวิตเหมือนเทพนิมิตสุขใหม่ไว้พร้อมลักลอยละมอมมาหา ด้วยพรจุมพิษคิดชีวิตโอเคแค่นี้ก่อนครับ ปกติมีนางเอกคนเดียว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แหม
ฮะ
ออกมาเปิดตัวดีนะอันนี้เขาเรียกว่าจังหวะ
แทงโก้ครับ
แทงโก้
เอาแทงโก
แทงโก้ค้รับ
แหมโอ้โหน่าจะบอกหน่อยจะได้ไปซ้อม
ตายแล้ว
อย่าบอกว่าพี่ตั๊กเต้นลีลาศเก่ง
ว่า
ว้าย
ใช่ไหมฮะ
เต้นเลยแต่ดิสโก้
นี่
ว่าไปจริงๆแล้วแหมเปิดตัวอย่างนี้บ่อยๆก็ดีเหมือนกันเนาะ
สนุกดี
มีร้องเพลงอะไรเงี้ยแบบ
อยากเต้นใช่ไหมครับ
ใช่
มีสีสันมีสีสัน
ใช่ไหมเป็นไงเมื่อกี้ น้องนุ่นเขาเกริ่นมาว่าเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่องความรักแสดงว่าที่เชื่อในเรื่องความรักอยู่ในละคร
ใช่ฮะ อยู่ในละครเธอเท่านั้นสุนทราภรณ์ The Musical ครับผม
The Musical แค่นั้น
เป็นคนที่ไม่เชื่อในความรักนะฮะตัวละครเรื่องทารานะครับรับ
ทารา
ใช่
บทเป็นทารานะครับจะไม่เชื่อเรื่องความรักและเรื่องมันก็เกิดแต่ชีวิตจริงเหรอฮะ
ค่ะ แต่
อ่า
เชื่อในเรื่องความรักสิครับ
แหมเงียบหูกันใหญ่
อยากรู้เชียว
ใช่ไหม
ฮะ
เอาเล่า
อะไรอะไรนุ่นอะไรอะไรอะไร
ทำไมเหรอพี่ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น
ไม่มีอะไรครับพี่ตั๊ก
ลำลึกความหลังนิดหน่อยค่ะ
อ๋อเหรอ
เคยเล่นละครกับพี่บอย
ฮะ
เป็นพี่น้องกัน
โอ้ตายใครเป็นพี่
อืม
เชื่อหรือเปล่าอ้าว
เป็นน้องนะ เอา
พี่เปิ้ลนะ
ขอโทษ
ทำไมพี่เปิ้ลถามแบบนี้
อยากรู้
ผมก็ต้องเป็นพี่เดี๋ยวน้องนุ่นน่ารักก็ตาย
เป็นพี่น้องกันเพราะดูสีผิวอะ
ดูสีผิวสิครับ
โอ้
ผิวใช่
ผม
ตายแล้ว
ไหม
เหมือนกัน
ไปบอกใครว่าเป็นคนเหนือเขาไม่เชื่อเอานึกว่าผมเป็นคนตายเนี่ย
แต่จริงๆพี่บอยเป็น
เป็นคนเหนือเจ้า
คนเชียงใหม่เหมือนกันเจ้า
คนเชียงใหม่เจ้า
อ๋อนี่ทั้งคู่เป็นคนเหนือ
คนเหนือครับคนเหนือเป็น
ค่ะ
อ๋อไม่เชื่อหรอก
ไงฮะ เหนือความคาดหมายไหม
แหมวันนี้ได้คุยกับเขาแน่นอนเป็นคนที่มีชีวิตที่น่าสนใจทีเดียวใช่ไหม
โอ้โห ก็ถือว่า จะมันก็แล้วแต่คนมองนะครับแต่ผมว่าคือชีวิตผมก็มันมีอะไรหลายแบบหลายอย่างมากกว่าจะ โตมาถึงอายุ25จนถึงทุกวันนี้ก็
เดี๋ยว
ผ่านมาฮะ
ทำไมเหรอ
ตกลงใครเป็นพี่
ทำไม
บอกอะไรผิดหรือเปล่า
เป็นน้องนะ
อะไรพี่ล่ะ
บอกอะไรผิดหรือเปล่าพี่
30 ปีนิดๆ มันก็มีเรื่องราวอะไรเยอะแยะมากมายครับในชีวิต
แค่นั้นแหละ แต่ไม่ต้องมาถามไม่ต้องมาถามเราเอาพูดไปสิ
เป็นพี่ผม2 ปีพี่ตั๊กอ่ะ
โอ้
นี่ไง <laughs> ทำไมเงียบกริบเลยเดี๋ยวจะโดนนะข้างล่างนะ
หยุดเลย
เดี๋ยวจะโดน
นะ
มีอีกเรื่องหนึ่งพอพูดเรื่องของความรักค่ะพี่ตั๊กพี่บอยเนี่ยขึ้นชื่อเลยนะ
เรื่อง
เรื่องของความรักแบบรักตัวเอง
คือจริงๆแล้วอย่างที่บอยมีความรู้สึกว่าบอยต้องรักตัวเองก่อนเพราะว่าคือชีวิตของตัวเราเองเนี่ยเราจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเราไม่มีใครมา ฟูมฟักเราไม่มีใครมาโอ๋เรา
อืม
ทุกอย่างเราต้องก้าวไปข้างหน้าด้วยตัวเอง
อืม
แล้วถ้าเราก้าวไปข้างหน้าด้วยตัวเองและตัวเรายังไม่รักตัวเองแล้วเราจะมีโอกาสไปรักคนอื่นได้หรือเปล่า
คุณบอยเคยพูดบอกว่าอยู่ด้วยตัวเองตั้งแต่เด็กนี่
เนี่ย
ครับผม
ใช่
หมายถึงว่าอะไรนะคะ
คือจริงๆแล้วตัวบอยเองเนี่ย คุณแม่กับบอยเองเนี่ยจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กคือคุณพ่อเสียปุ๊บคุณแม่ก็
อืม
เอาผมเนี่ยไปฝากให้คุณยายเลี้ยง
ได้เจอคุณแม่มั่งไหมตอนเด็กๆอ่ะ
นานๆทีครับนานๆทีครับเวลามาม้ามาหาเนี่ยก็จะประมาณแบบว่า2 ปีครั้งหนึ่งหรือว่าปีละครั้ง
โอ้โหมันนานมากเลยเนาะ
นานมากครับแต่มาแล้วก็ดีใจเพราะว่าได้ของเล่น <laughs> คิดแบบเด็กๆครับผม
อืม อ๋อคิดแบบเราคิดแบบเด็กๆนะคะแต่ก็มีความน้อยเนื้อต่ำใจอยู่บ้าง
ก็มีอยู่บ้างครับครับ
นะคะแต่ที่บอกว่าเป็นคนรักตัวเองนั่นก็คือพยายามที่จะทำให้ตัวเองนั้นดีขึ้นมาตลอด
ครับ
ใช่ไหมคะอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะของชีวิตของคุณบอยพิกณุเนี่ยเพราะว่าขอชื่นชมว่าคนที่รักตัวเองแน่นอนที่สุดต้องพยายามทำให้ตัวเองดี
ครับผม
อ่ะ
ดีเพื่อที่จะพัฒนาไปรักคนอื่น
อืม
รักคนที่เรารักต่อไป
ใช่
ค่ะ
นะคะอ่ะวันนี้
ครับ
วันนี้สนุกแน่เดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณบอยพิกณุค่ะ
สนุกแน่ ค่ะ สักครู่ค่ะ
ก็จงพราว พราวสกาวมันดังดวงดาวที่สงคราม พราวพราวพราว
กลับเข้าสู่พราวไนท์ค่ะ หลายๆ ครั้งนะคะเรามักจะได้ยินประโยคที่บอกว่าความรักคือแรงผลักดันอันยิ่งใหญ่
อืม
เช่นเดียวกับแขกรับเชิญคืนนี้ของเราค่ะที่เขาจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่จะมาพิสูจน์ประโยคนี้กันเพราะด้วยความรักดีทำให้เขามุ่งมั่นจนเป็น
อืม อืม
บอย AF
โอ้โห นุ่นโปรยใหญ่มาก
ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าแฟนคลับพี่บอยเยอะมากจริงๆ
ใช่ใช่เห็นด้วย
ครับ
ค่ะ
เห็นด้วยนะคะจุดเริ่มต้นที่ทำให้เป็นคนที่รักแล้วก็คิดดีกับตัวเองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ด้วยพื้นฐานของครอบครัวของผมอะฮะจะเป็นครอบครัวที่ ไม่ได้มีฐานะก็คือเอาพูดง่ายๆก็คือแบบ พอมีพอกินไปวันๆแหละมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราโตมาเราอยากประสบความสำเร็จอะแล้วมีสิ่งเดียวเลยคือถ้าเราจะไปถึงจุดนั้นได้เราต้องเริ่มจากตัวเองอะครับ
อืม ย้อนกลับไปตอนที่สมัยที่รุ่น
ครับ
นะคะบอยอยู่กับคุณยาย
ใช่ครับคือ
นะคะคุณยายเลี้ยงดูมา
ผมเริ่มต้นตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยคือคุณพ่อผมเสียใช่ไหมอย่างที่บอกไปแล้วก็ คุณแม่ก็ไปฝากคุณยายแล้วผมก็อยู่กับคุณยายที่แม่ฮ่องสอน
ค่ะ มีความสุขดี
มีความสุขดีครับจริงๆแล้วยายทวดหรือว่าที่บ้านผมเรียกหม่อนนะฮะ
อืม ค่ะ
คุณยายเองแล้วยายทวดเองก็รักผมพอสมควรอะไรเงี้ยแต่เราก็จะเป็นแบบวิถีชีวิตแบบเด็กๆต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับแบบไปเล่นน้ำไปเล่นขุดขี้ดินอยู่
ค่ะ
อื
ข้างวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม
อย่าพูดอย่างนั้นพี่บอยต้องบอกว่าอยู่ใกล้ธรรมชาติ
อยู่กับฮะก็พอ8 ขวบตอนนั้นก็แบบว่า เอ้ยจะได้เข้ามาเรียนกรุงเทพแล้วก็ดีใจก็นึกว่าจะมีโอกาสได้เข้ามาอยู่คุณแม่อะไรเงี้ยครับก็แต่สุดท้ายก็ไม่อีกคุณแม่ก็ต้องไปอยู่กับครอบครัวใหม่ครอบครัวใหม่ของเขาแล้วครอบครัวใหม่ก็จะมีลูกๆของคุณพ่อใหม่อะครับก็เยอะแล้ว3คนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฮะ
ซึ่งตัวบอยเองก็คือฝั่งคุณแม่ก็ยังมีน้าอยู่มีคุณอาอยู่อะไรเงี้ยก็เลยเอาผมไปฝากที่คุณอาอีกทีหนึ่งเราคิดเสมอว่าทำไมเราไม่มีโอกาสได้อยู่กับแม่
ทำไม อืม
ทำไมตอนเด็กๆแม่ต้องไปอยู่กรุงเทพปล่อยเราไว้ต่างจังหวัดไปอยู่กับยายอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราคิดอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยครับว่าทำไม
ถึงแม้กลับมากรุงเทพก็ยังไม่ได้อยู่กับแม่อีก
ไม่อยู่คุณแม่อีกไปอยู่กับคุณอาตอนนั้นก็น้อยใจเหมือนกันครับเพราะว่า
น้อยใจไหมคะ
วิถีชีวิตที่บอยได้รับ กับการที่อยู่คุณอาตั้งแต่8ขวบเนี่ยคือการดูแลตัวเอง การต้องยืนด้วยขาของตัวเอง
อืม
ถุงเท้าต้องซักเองเสื้อต้องรีดเองถามว่าตอนนั้นผมรู้สึกแบบ นอยเหมือนกันนะว่าทำไมเราต้องตั้งแต่เด็กทำไมต้องทำงานเองเลยขนาดเยอะขนาดนี้แต่พอโตขึ้นมาเราต้องขอขอบคุณอาจริงๆอ่ะที่ปลูกฝังให้เราแบบรู้จักทำอะไรเป็นอ่ะรู้จักทำกับข้าวเป็นผมเชื่อเลยว่าถ้าใครมาแต่งงานกับผมนะสบายเพราะผมทำเป็นทุกอย่าง
ทำอะไรเองหมด เหรอ
เนี่ย
เดี๋ยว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 
นุ่น นุ่น
เขาขา
ถ้าถามพี่ไม่ทันแล้วนุ่นแล้วกัน
ว้าย
<laughs>
พี่ตั๊กขาพูดแบบนี้เดี๋ยวนุชออกไปเจอแฟนคลับของพี่บอยในรุมสกรรมได้
โอ้โอ้เออเหรอโอ้
ไม่
นะ
ตายละ
โอ๊ยลุงไม่ไหวแล้วเคี้ยวหมากอยู่ข้างนอก
ใคร
แซว
<laughs> เนี่ยอยู่บนสแตนเนี่ยทั้งนั้นเลยเห็นปะ
ไหนคะแฟนคลับพี่บอยขอเสียงหน่อยค่ะ
เห็นปะ นี่ดูซูมเข้าไป
ใช่ใช่ใช่
ซูมเข้าไป
แม้มาถึงเรื่องนี้กันต่อที่อยากรู้จริงๆแล้วเนี่ยเด็กที่ต้องดูแลตัวเองในวัยนั้นนะคะพอ
ค่ะ
ฮะ
เริ่มโตเป็นวัยรุ่นไม่ได้อยู่ในความอบอุ่นของพ่อแม่
อือ
มีสิทธิ์ที่จะเสียได้
ครับครับ
แล้วทำยังไงเราถึงได้ดึงตัวเองเราต้องเป็นคนรักดี
คือ จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นคือ ผมอาจจะโชคดีด้วยที่ คุณแม่ก็คอยกรอกตลอดเวลาเราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่วิถีของคนดีมันมีไม่กี่อย่างนะครับที่ต้องทำคืออะไรที่ห้ามก็อย่าไปยุ่งมันหรือว่า
อืม อืม
อะไรที่ดีก็ควรจะเดินไปทางนั้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ในสิ่งนั้นด้วยที่เขาสอนเราก็จะเก็บไว้ว่า
ค่ะ
ความเป็นคนดีคืออะไร
อืม
แต่หนทางชีวิตเนี่ยไม่มีใครมาห้ามผมได้คือตอนนั้นเนี่ยคือคุณพ่อใหม่กับคุณแม่ครับเขาก็อยากให้เรามีงานดีทำเป็นมั่นคงอยากให้ไปอยู่แบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทยคือตอนนั้นผมไปเรียนช่างพิมพ์ที่เทคนิคกรุงเทพช่างพิมพ์นะครับก็คือ
อืมอืม
พิมพ์ไม่ใช่พิมพ์แบงก์ออมนะ
พิมพ์แบงค์ พิมพ์แบงค์
ไม่ต้องหัวเราะ อย่าคิดอย่างนั้น
อ๋อ
อยากให้มีอาชีพที่มั่นคง
อืม
ค่ะ
ไงแล้วตอนนั้นก็จบออกมาตอนนั้นก็ไปสมัครแล้วพอเอิญติดรอดอไม่ได้เรียนรอดอ
อืม
ก็เลยไม่ได้ไปเป็นตรงนั้น
ค่ะ
ผมก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราแบบเฮ้ย คือเรื่องเรียนเราก็ไม่ค่อยอยากเรียนอยู่แล้วด้วยเป็นคนที่แบบว่าไม่ดีอย่างหนึ่งนะผมเป็นคนที่แบบ เหมือนอะไรที่มันเป็นวิชาการเข้ามาในหัวในช่วงนั้นนะฮะเราไม่รับเลยอะพี่ตั๊กเรามีความรู้สึกว่าเราไปไม่รอดอะ
แล้วอยากเรียนอะไรอ่ะตอนนั้นตอนเด็ก
ตอนนั้นผมอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวที่แบบว่าเปิดโอกาสให้กับเด็กเนี่ยได้มีความคิดที่จะก้าวไปในทิศทางตัวเองถ้าเป็นยุคนี้หนูอยากเรียนอะไรเรียนเลยลูก
อ่า
ๆสมัยก่อนยัง
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถูกบังคับบ้าง
แต่ของผมอะจะถูกบังคับว่าไปนี้เถอะแล้วจะสบายไปนี้เถอะแล้วจะดีเองอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นผมก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมอยากทำมันคืออยากทำอะไร
อ่า ยังไม่รู้ใจตัวเอง
ยังไม่รู้ใจตัวเองจากนั้นบอยก็ หยุดเลยไม่เรียน
ฮะ
ก็คือจบปวชแล้วผมก็หยุดตัวเอง
ค่ะ
แล้วตอนที่หยุดเนี่ยเราคิดยังไงแล้วเราจะมีอาชีพอะไรหรือเราจะไปทำอะไรต่อ
ตอนนั้นผมจบออกมาปุ๊บเนี่ยผมอยากยืนด้วยขาของตัวเองอยากลุกขึ้นมาสู้ด้วยลำแข้งของตัวเองหาเงินได้ตัวเองช่วงปีแรกบอกก็โอเคมาอยู่โรงพิมพ์ของคุณอาก็ไปคอยล้างฟิล์ม เพจพวกทำ silkscreen ทำบล็อกพวก
อ่า
banner ธงราวอะไรเงี้ยฮะบอกก็ไปทำตรงนั้นพอไปทำตรงนั้นเสร็จปุ๊บปีหนึ่งเราไม่ชอบอ่ะโอ้โหทำงาน8ชั่วโมงได้เงินเดือน 6,000 บาทบ้านก็ต้องเช่ารถเมล์ก็ต้องขึ้น
ต้องออกเองหมด
ต้องทุกอย่างต้องดูแลตัวเองหมด
ไม่พอ
ไม่ไหวครับ เหนื่อยมากคือเรามีความรู้สึกแบบเราเคยขึ้นกลับบ้านร้อนๆเหนื่อยๆแล้วต้องไปเบียดกับคนบนนั้นน่ะพอคนเหนื่อยแล้วมันก็อยากจะสบายกลับบ้านแบบสบายๆถูกไหมฮะแต่ก็ต้องไปเบียดกับคนอีกนี่คือความลำบากอีกหนึ่งอย่าง
เออ
ที่เราก็ไม่อยากเกิด
อ่า
มันเป็นจุดเล็กๆพวกนี้ครับพี่ตั๊กการได้มายืนอยู่ตรงเนี้ยซึ่งอาจจะเป็นความฝันที่อยู่แค่ในตัวเราผมแค่อยากเป็นแบบพี่เจแต่ไม่เคยคิดว่าจะดังแบบพี่เจไม่เคยคิดว่าจะเป็นแบบเขาได้
อืม
แค่เราเห็นว่าพี่เจเป็นไอดอลของเราแค่นั้นเองที่เราเห็นคนนี้แล้วเท่มากเลยเราอยากเป็นแบบเขาอะไรเงี้ยครับแล้วบวกกับความชอบด้วยแล้วตอนนั้นก็เลยเลือกทางของเราไปเป็นนักร้องกลางคืน
อืม อืมอืม อ่ะไปร้อง
ค่ะ
มันก็มีโอกาสเข้ามาพอดีในช่วงจังหวะนั้นที่มีวงดนตรีเขาต้องการนักร้องใหม่นะก็เลยไปออดิชั่นกับเขาแล้วได้มาอะไรเงี้ย
เพลง อ่า
แล้วพอได้มาปุ๊บที่หนึ่งได้ 8,000 บาท
เอ๊ะมากมากขึ้นไปอีก 2,000
มากมากมากขึ้น
2,000แต่ทำงานแค่2เพลงครับ
ฮะ
เหรอ
2เพลงกับ8ชั่วโมงแล้วพอเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็น2ที่3 ที่ขึ้นมาเรื่อยๆ
จะงอกไปเรื่อยๆเงินทองก็เพิ่มขึ้น
ใช่ครับก็เพิ่มขึ้นมันก็เลยทำให้เราเป็นจุดเริ่มต้นที่เราก็คิดว่าเรา ก็ประสบความสำเร็จในจุดหนึ่งแล้วแหละที่เราแบบเลือกก้าวออกมาแบบนี้แล้วเราดูแลตัวเองได้ครับ
อ่า อ่า
ตัดสินใจแบบนี้ยิ่งร้องหลายๆที่คุณแม่เป็นห่วงไหมคะ
คือเป็นห่วงครับเขาเป็นห่วงเรื่องของการตัดสินใจของเราว่าเราจะตัดสินใจผิดเราเลือกในทางที่ผิดมันไม่มีความมั่นคงในชีวิตเลย
เพราะว่าถ้าจะให้เลือกกับการที่เรายังมีโอกาสที่จะเรียนนะคะเด็กๆควรจะเลือก
ต้องครับ
เรียนมากกว่า
ถูกต้องครับ
จะมีสักกี่คนที่จะประสบความสำเร็จใช่
คือถือว่าตัวเองโชคดีมากที่เรามานั่งตรงจุดนี้ได้แต่ถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้จริงๆนะ ผมจะเรียนให้ถึงที่สุดเลยจริงๆเพราะว่าผมว่ามีความรู้สึกว่าชีวิตของคนเราอ่ะความรู้มันติดตัวอยู่ตรงไหนก็ได้บนโลกใบนี้
เรามีความคิดยังไงว่าเอ้ยวันหนึ่งฉันต้องไปให้ถึง เป้าหมายและเป็นคนดีให้ได้
ไม่มีใครบนโลกนี้ที่โง่โดยที่ไม่รู้หรอกว่าจะก้าวไปในทางที่ผิดและก้าวไปตลอด คุณต้องรู้ตัวเอง ถ้าย้อนกลับมาทันนั่นคือประสบการณ์ที่คุณได้รับหนึ่งประสบการณ์ที่ไม่ดีแล้วทำให้มันเป็นเรื่องดีซะ
ความรักตัวเองมีมากกว่า
คือทุกอย่างผมคิดเรื่องแม่ตลอดไงเรามีความรู้สึกว่า อันนี้แม่ก็จะเสียใจนะแล้วว่าถ้าเราเป็นแบบนี้เราไปอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ดีอย่างเงี้ยกลับมาจุดนี้แล้วเมื่อไหร่เราจะดูแลแม่ได้หรือว่าเราจะ ดูแลครอบครัวซึ่งเรามีแม่แค่คนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนั้น เรามาฟังความในใจของคุณแม่กันค่ะ เชิญชมค่ะ
บอยเองเนี่ยนะบุคลิกก็ เป็นคนขี้เล่นนะคะ เป็นคนขี้เล่นเป็นคนสนุกสนาน อันนี้ก็แล้วแต่บอยเขาตัดสินใจเองนะคะไม่ค่อยห่วง เพราะแม่ถือว่า เขาโตแล้ว แล้วก็ ถ้า มีครอบครัวไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องดูแลตัวเขาเองจะไม่ยุ่งเรื่องนี้ค่ะ พี่บอยเนี่ยนะแม่ห่วงอยู่อย่างเดียวคือให้เขารักษาสุขภาพ เขาเป็นคนที่หาเงินเลี้ยงแม่ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่แม่คิดก็คือ น้องบอยต้องสุขภาพดี ก็คือห่วงเรื่องสุขภาพอะค่ะ แม่เองเนี่ยชอบสุนทรภรณ์มาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ก่อนน้องบอยเขาเคยบอกว่ารถคุณแม่มีอะไรก็ไม่รู้ เพลงอะไรก็ไม่รู้คือขึ้นทีไรก็จะเอาเพลงเราออก พอมาตอนหลังเนี่ย น้องบอยเขาได้เล่นสุนทรภรณ์แม่ก็สะใจ
แม่ก็สะใจ
<laughs> แต่เขาทำได้ค่ะเขาร้องได้คือคราวนี้แม่ดูไปรอบที่3แล้วสนุกค่ะ แม่ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้สอนอะไรเขาเลย ทำอะไรก็ส่วนใหญ่ก็จะทำด้วยตัวเอง สิ่งที่แม่พูด ก็ คือเป็นเด็กดีเป็นคนดี ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ค่ะ
คุณแม่น่ารัก
คุณแม่น่ารักมาก
คุณแม่บอกว่าตบท้ายได้ดีว่าแม่แทบไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็สอนแต่บอยเป็นเด็กดี
ครับ
นะคะซึ่งตรงนี้แหละนะคะจะคือ มันจะต้องมีจุดของความเป็นคนรักดีนะคะรักตัวเองมันทำให้ประสบความสำเร็จมาจนถึงวันนี้
ผมต้องยอมรับตรงนี้คือเขาเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้อ่ะ
อืม
คือเขาทำทุกอย่างเขาทำทุกอย่างขอให้ได้แบบ ได้เงินมาแล้วมาดูแลเราอ่ะมาเลี้ยงเราอ่ะ
อืม อืม
ขายลูกชิ้นก็ทำขายร้านอาหารก็ทำไปขายตั๋วเครื่องบินก็ทำไปเป็นครูก็เป็น
อืม
คือทำทุกอย่างอ่ะทำทุกอย่างจริงๆแล้ว เราแบบ เราเห็นเขาเหนื่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็เลยแบบเราอยากประสบความสำเร็จเร็วๆในชีวิต
อืม อาจจะเป็นลูกผู้ชายด้วยคุณแม่ก็เลยปล่อยได้บ้าง
ครับครับจริงๆก็จริงๆสังคมปัจจุบันก็อย่าปล่อยมากก็ดีครับ
นะฮะ อืม
ได้มีโอกาสได้อยู่กันบ้างได้คุยชีวิตเรื่องราวส่วนตัวกันบ้างแล้วพอเรื่องไหนอะไรที่มันจะออกไปในทิศทางไม่ดีก็
อืม
คุยแบบเพื่อน
อืมอืมอืม
กลับเข้ามาผมว่าสิ่งนี้ความอบอุ่นมันต้องเริ่มจากในครอบครัว
เข้ามาในวงการบันเทิงได้ยังไงกับการเป็น AF
จำปีไม่ได้แล้วตอนสักอายุ27 นิด
27 เออ
เกณฑ์เขารับสูงสุดเท่าไหร่คะโอ้
ๆ 28
โอ
จ้ะ
้
นี่หมิ่นเหม่มาก
โค้ง
มินเมมาก
เลยนะคะ
สุดท้ายแล้วครับเข่าติดพื้นแล้วแบบโอ้โหเทโค้งมาเลยเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยหลุดโค้งนี้นี่หัวแถพื้นแล้วเนี่ย
โค้ ใช่ไหม AF ให้อะไรกับบอยบ้าง
ผมเกิดจากเวทีการประกวดนี้จริงๆซึ่งมันเป็นเวทีความฝันของคนหลายๆคนที่เขาอยากมายืนจุดนี้แบบบอยอะ
อืม อืม
แล้ว AF ก็ให้ผมทุกอย่างที่ผมอยากจะเป็นอยากจะมีอยากจะได้ อยากทำงานได้ทำงานที่ตัวเองรักมีโอกาสที่ดีได้มีรายได้ที่ดีดูแลครอบครัวได้ดูแลคุณแม่ได้อะไรเงี้ย
เป็นนักร้องก็ได้เป็นแล้ว แต่ก็เหมือนยังกระหายที่อยากจะทำงานหลากหลายอย่างในวงการบันเทิงเหมือนกัน
อืม
ครับ
ทำมาตั้งแต่เป็นพิธีกร
พิธีกรครับ
อ่ะเล่นละครก่อนเล่น
เป็นนักแสดงเป็นละคร
เล่นละคร
ละครเล่น
ด้วยเล่น
เล่น
ละคร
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 พิธีกรละครเวทีก็เล่น
อ่า
ครับ
ล่าสุด
ใช่ฮะ
ละครเพลงที่คุณแม่บอกว่า
คุณแม่ยิ้มมากที่สุด
สะใจมากชอบประโยคของคุณแม่
<laughs>
คุณแม่ยิ้มมากที่สุดกว่าประโยค่อื่น
มาก ใช
จริงผม
โอ้
ค่ะ
ชอบบ่นไงเวลามาม้าขึ้นรถทีไรเราก็อยากจะคึกคักใช่ไหม
ถูกใจคุณแม่ ไม่คนรุ่นนี้เขาอาจจะมองว่ามันยืดยาดแต่จริงๆมันเป็นเพลงที่ดีและมีความหมายมากอ๋อเราแรกๆเราบ่นใช่ไหม
ง่วง ฮะ บ่นฮะ
อืม
พอบ่นปุ๊บเรื่องที่สองแล้วที่เล่นสุนทราภรณ์
ใช่ไหมบ่นแต่ว่าติดใจแล้วอินด้วย
<laughs> แล้ว ใช่ครับเหมือนตกหลุมรักสุนทราภรณ์ไปแล้วอะ
อืมอืม
ผมต้องใช้คำนี้เลยนะเพราะว่าตอนนั้นแค่เราไม่ได้เปิดใจว่าสุนทราภรณ์มีดีอะไร
อืม
แค่นั้นเองในช่วงจังหวะนั้น
ค่ะ
เราแค่คิดว่าสุนทราภรณ์เพลงเก่าเพลงร้องช้าๆร้องเอื้อนร้องโบราณแต่ลองเข้ามาฟังได้เข้ามาสัมผัสแล้วพระเจ้านี่คือสิ่งที่วิเศษที่ควรจะสัมผัสจริงๆ
อ่ะ ไปเล่นละครซะแล้ว
ก็เลยไปเล่นละครเวทีเลย
เธอเท่านั้น The
เรื่องที่สอง
เธอเท่านั้น
Musical สุนทรภรณ์
นี่เรื่องที่สองด้วย
The Musical
เรื่องที่สองแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างคะพัฒนาการของตัวเองในการเล่นละครเพลงหรือว่าการร้องเพลง อินขนาดไหน
ผม relax มากขึ้นนะพี่ว่าพี่ relax มากขึ้นครับมีความรู้สึกว่าละครเวทีมันไม่ได้ยากเกินกว่าที่เราจะตั้งใจทำกับมันนะฮะถือว่าเป็นละครเวทีที่
อืม ค่ะ อืม
สนุกอีกเรื่องหนึ่งในชีวิตเลยที่ประทับใจแล้วก็ภูมิใจที่มีโอกาสได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คือทีมงานไม่ว่าจะทีมงานเองบทละครเองเพลงที่ถูกนำมาใช้เองทุกคนคือหนึ่งเดียวของเธอเท่านั้นสุนทราภรณ์
ค่ะ
อ่ะ
The Musical
เอางี้ดีกว่าวันนี้นะคะ พราวไนท์ กับคุณเอส จะพาไปดูกองละครเวที ไปดูว่าจะชุลมุนน่ารักน่าประทับใจสักขนาดไหนนะคะอ้าวตามคุณเอสไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พี่บอยพิษณุครับ อนุญาตให้ผมมาบุกหลังเวทีของเธอเท่านั้นสุนทราภรณ์ The Musical โอเคครับ ไปครับพี่บอยครับ โอ้ตัวเบากว่าที่คิดนะเนี่ย นี่คือห้องแต่งตัวของนักแสดงทุกคนเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ใช่ฮะตรงนี้ก็เป็นนักแสดงทุกคนเลยครับอยู่ตรงห้องนี้ครับเป็นนักแสดงหลัก
เสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างเกิดขึ้นตรงนี้หมด
หน้าผมจะอยู่อีกห้องหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงละ เดี๋ยวเราก็จะมีการ เปลี่ยนชุดขึ้นไปติดไอโซแมทนะครับหรือว่าไมค์นันดีนั่นเองนะฮะแล้วก็วอร์มเสียงวอร์มร่างกายครับแล้วพร้อมโชว์ตอนบ่ายโมงครึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8
ปกติ
เอสเริ่มเหนื่อยแล้วท่านผู้ชม
ยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลยอ่ะผมเหนื่อยมากแล้วครับหอบแฮกๆเลยอ่ะ
ต้องบอกว่าพี่บอยนี่เป็นคนที่เก่งมากๆ
ครับ
ก็คือเขาจะแนะนำเราตลอดเวลาเลยแล้วก็
พี่ที่ออฟฟิศก็บอกว่านี่เอาตัวอย่างพี่บอยนะพี่บอยก็เป็นแบบ คนแบบว่าทำงานตรงเวลาเป็นไอดอลในแง่ดีในแง่ดีในแง่ดีแล้วก็ งานเยอะมาก
ครับ
ก็คือแบบเอาอย่างพี่บอยอะไรเงี้ยเอายกพี่บอยเป็นไอดอล
บอยพิษณุเนี่ยเป็นคนที่มีของอยู่แล้ว
แน่นอน
มี character ที่เด่นชัดมากเป็นน้ำที่มีน้ำอยู่แล้วอ่ะแล้วก็มี รสชาติดีด้วย คือจะเททิ้งแล้วเอาของใหม่ใส่เข้าไปเนี่ยไม่ควร นั้นถือว่าผู้กำกับคนนั้นโง่ไฟเลยล่ะนะเพราะฉะนั้นเราหาจุดที่ดีของเขาแล้วเราก็เติมให้เต็มให้เข้ากับละครเรื่องนี้
ละครเวทีเธอเท่านั้นกำลังจะเริ่มขึ้นในไม่ถึง3นาทีแล้วครับแล้วก็พี่บอยพิษณุก็นั่งทำสมาธิอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าผมยังไม่อยากจะไปคุยกับพี่บอยมากเพราะว่าตอนนี้ต้องให้เขาทำสมาธิก่อนเดี๋ยวคอยดูกันนะครับ
ผู้ชมครับการแสดงของเรามี2ครึ่ง
เกิดขึ้นมาเมื่อไร เกิดเป็นรักได้ไง บอกตรงๆไม่เฮ้ยหมาหมา เป็นไรบ้างครับคุณดารา
ขอจับมือนักแสดงนำได้ไหมครับ
โอ้
พี่บอยสนุกมาก
ขอบคุณครับ
ดู2รอบแล้วแบบ3ชั่วโมงเนี่ยพี่พลังไม่ตกเลย
เก่งขอบคุณมากขอบคุณมาก
การแสดงในวันนี้นี่คือเป็นอย่างที่คาดคิดไว้ไหมครับ
ก็คาดคิดนะแต่จริงๆแล้ววันนี้รู้สึกป่วยๆนิดนึงก็แอบ
ดูไม่ออกถูกไหมพี่
จริงว่า
แล้วแบบหลายๆที่คือไม่มีดนตรีที่ยังทำได้แบบ 100%
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณ
คือร่างกายไม่ถึงแต่ว่า performance นี่100
ยังฟุดฟัดฟุดฟัดอยู่เลย
วันนี้ต้องขอบคุณพี่บอยมากเลยครับ
ยินดีมากครับพี่เอสครับ
หลังเวที
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
อย่าลืมมาดูครับมันมาก
วันไม่สดชื่น
โอ้
สนุกสนานน่าประทับใจ
แหมลุยไปเลยนะ
สองคนให้ใครอะคะพี่บอย
อ๋อ
เอาติดมาด้วยเหรอคะพาไปถ่ายเบื้องหลังแล้วก็พกมาด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ พกมาด้วยครับเป็นอึ่งขาวกับคางคกนะฮะ
อึ่งขาว
เป็นหยินหยางนะฮะดูสองคนนะครับ
เข้าใจเรียก
อันนี้มาเป็นแฟนคลับเหรอคะ
นี่เขาแฟนคลับเขาแฟนคลับ
ขอเสียงแฟนคลับสองท่านหน่อยได้ไหมคะ โอ้
โอ้ยดัง
เป็นไงล่ะคืออยากจะบอกว่าละครเวทีมันทำให้เกิดความผูกพันนะเราซ้อมกันที4 เดือน
กินอยู่กัน
กินอยู่กันเรามาซ้อมกันแล้วเราได้มาสนุกกันแบบโอ้โหเจอกันเกือบทุกวันเลยมันกลายเป็นเหมือนครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าทุกครั้งที่เราเล่นละครเวทีเราได้จุดตรงนี้กลับไปด้วยมันเป็นความประทับใจอีกแบบหนึ่งที่เราได้รับนอกเหนือจาก
อยู่อย่างนั้น
รอยยิ้มของคนดูแล้วนะฮะสิ่งพวกนี้เราก็ได้รับกลับมาด้วยในการเล่นละครเวที
ก็นักแสดงมีความสุขคนดูเห็นก็มีความสุขตามสุขจนถึงขนาดเพิ่มรอบ
ค่ะ
ใช่แล
อ๋อเพิ่มรอบแล้วเหร้อ
ว
ค่ะ
อ๋อ
นะฮะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากครับเพราะว่าถือว่าเป็นประสบความสำเร็จมากแล้วก็ แฟนๆก็อยากจะให้เพิ่มรอบกันด้วย
เพิ่มมาไหนคะพี่บอย
เพิ่มวันเสาร์ที่23ครับกับวันอาทิตย์ที่24ยังไงก็จองบัตรได้ที่ Thai Ticket Major นะครับลองไปเช็ครอบกันดู
ตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมพี่ตาพูดถึงเรื่องความรักรักดีรักตัวเองรักคุณแม่และตอนนี้ล่ะคะ
ครับ
วันวาเลนไทน์ที่เพิ่งผ่านมาแหมไม่อยากจะเมาส์เลย
ก็อยากจะรู้วันนี้แหละ
ก็มีครับคือเมื่อวานก็ถอยรถให้เขาไป
ฮะ
นะฮะเป็นของขวัญ
ถอย หลังถอยรถมาจอด
ถอยใช่ฮะถอยรถออกจากบ้าน
ถอยรถให้เขาไป
พี่ตั๊กอ่ะโอ้โหนี่กำลังจะเล่นอ่ะ
แล้วทำไมไม่รู้
เจอคนทันแล้วไหมล่ะ
เนี่ยทันมุกอ่ะ
ถอยรถให้เขาไป
คือกำลัง
ยกให้เขาไปเลยเหรอคะ
ถอยรถให้เขา
ก็ทำไมไม่บอกว่าซื้อ
เป็นของขวัญก็ถอยรถให้
คุณแม่ใช่ไหม
ฮะไม่ฮะถอยรถให้แฟนเป็นของขวัญ
ใช่ไหม
ความรักดีไหมคะ
ดีครับดีครับมีคนอยู่ข้างๆกายเราคอยช่วยออกความคิดเห็นผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีตัวเองไปถึงไหนแล้วเมื่อไหร่แต่ง
ดี ดีแน่นอน นะเป็น
โอ้ยอย่ามาโยนที่น้องสิ
ทำไมล่ะ
เมื่อไหร่แต่ง
ไปอะไรกับเขา
พอแล้ว
อะเราอะ
ล่ะ
พอแล้ว
จะ10 ปีแล้วนะ10 กว่าปีแล้วดิ
บ้าเหรอคุณบอย
นี่ไง
เอาเปลี่ยนเรื่องบ้างค่ะ
มีอยู่ประโยคนึงที่บอยบอกว่าจะไม่กลับไปจนอีกแล้ว
คือประโยคนี้มันอยู่ในใจผมตลอดเวลาเราก้าวมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราต้องจริงๆแล้วบอยก็ใช้ชีวิตแบบระวังเหมือนกันนะฮะแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าโอกาสที่เราได้รับมาทั้งหมดในชีวิตเนี่ยที่บอยเป็นบอยอยู่ทุกวันเนี่ยคือเขาหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้เราอะแล้วเราต้องทำให้มันดีที่สุดเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่ทำให้ดีที่สุด วันหนึ่งเราไม่มีงานเราวันหนึ่งกลายเป็นไอ้บอยคนเดิม ไม่มีงานไม่มีเงินเราก็ต้องกลับไปจนอีกทุกอย่างมันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราต้องก้าวไปข้างหน้าและที่สำคัญคือเราแบบ
กลัว กลัว
เราอยากมีชีวิตที่สุขสบายอ่ะเราอยากให้ครอบครัวเราสุขสบายเราอยากให้แม่เราสุขสบายเราอยากให้ อนาคตภรรยาของเราสบายอยากให้ลูกของเราที่เกิดมาเนี่ยสบายกว่าเราคิด
ก็เลยไม่ได้ปล่อยวางอยู่ในวงการอย่างเดียว เป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์นะ
ค่ะ
ทำโน่นทำนี่เพื่อสร้างอนาคตใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ทำอะไรบ้างฮะ
<laughs> เปิดร้านเน็ตครับตอนนั้นอยากทำธุรกิจก็เปิดร้านเน็ตลงทุนไป1
ค่ะ
ล้านบาทอ่ะก็เจ๊งไป
เอา
ทุกวันนี้คอมพิวเตอร์สักตัวยังไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเลยเนี่ย <laughs> คือ
เอา เหรอ
มันหายไปหมดแล้ว10 กว่าตัวอันก็ ล้มพับไปแล้วก็
อืม
ไปลงทุนกับคุณแม่ที่แม่ฮ่องสอนเปิดร้านอาหาร ธุรกิจก็ไม่ดีเท่าไหร่ละจริง ๆแล้ว
อืม
คุณน้าก็คอยดูแลอยู่นะฮะแต่เศรษฐกิจมันไม่ได้
อืม
ก็เลยต้องอันนั้นก็ต้องเงียบไปอีก
ก็ยังคิดต่อไปยังคิดต่อไปเรื่อย
ใช่ แล้วก็มีสุดท้ายครับที่ตอนนี้ทำอยู่คือเปิดบริษัททัวร์ 10 August Holiday ครับตอบสนองความต้องการของตัวเองด้วยที่เราอยากมีธุรกิจ
ๆอืม
2 เราเป็นคนที่ชอบเดินทางไปดูอะไรใหม่ๆบนโลกใบนี้เราชอบเดินทางไปแล้วไปเห็นวัฒนธรรมเขาได้ไปเห็นการใช้ชีวิตของสังคมอะไรเงี้ยแล้วเรามีความรู้สึกเราเอากลับมาปรับตัวใช้กับเราได้อะไรเงี้ยอย่างเช่นไปประเทศญี่ปุ่นเงี้ยโอ้มีความเป็นระเบียบมากเลยเขาต่อแถวกันเขารับผิดชอบสังคมมากเลยทิ้งขยะเขาก็ไม่ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าไอสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ดีนะแล้วเราบวกกับเราชอบเดินทางแล้วด้วยอยากมีธุรกิจด้วยเอาทุกอย่างมารวมกันเลย
อืม เปิดบริษัททัวร์นี่
เปิดบริษัททัวร์เลย
ค่ะ
นัดกับหนูเปิ้ล
พาไป Proud Around the World
พราว Around the World นี่นัด
เนี่ยเดือนหน้า
ว้าว
กันนี่เรียบร้อย
ครับผมจะไปปักกิ่งครับผม
อ๋อเหรอฮะ
เชิญชวนได้นะเชิญชวนนะใคร
เชิญชวนไปฟรี
นะ
อยากจะไปเอาไม่เสียเงินครับผม
ป่ะคะขอบพระคุณมากค่ะ อ้าว
<laughs>
ไม่แพงครับ
<laughs> กำลังจะขอบคุณว่าจะได้ไปเที่ยว
10 August ครับ
ไม่แพงไม่แพงขอไปด้วยขอไปด้วยนะคะ
ปักกิ่งฟรี
ต้องไปนะต้องไปนะ
สรุปแล้วจากที่เราฟังมาทั้งหมดเนี่ย บอยเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างคนรุ่นใหม่ ที่รักตัวเองรักที่จะมีชีวิตที่ดีเพราะงั้นจะมีคนหลายๆคนที่เป็นอย่างนี้เพราะงั้นพยายามที่จะเปิดเผยศักยภาพของตัวเองนะคะพยายามทำให้ประสบความสำเร็จความฝันนี่ไม่ไกลเกินไปหรอก
ครับ ใช่ครับ
นะทางรายการของเรารู้สึกภาคภูมิใจแล้วต้องขอบคุณสำหรับคุณบอยพิษณุนิ่มสกุลที่มาร่วมพราวกับพราวไนท์ของเราในค่ำคืนวันนี้ขอบคุณคุณบอยค่ะ
ขอบคุณครับ
ๆขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็จงพราว พราวสักดาวดังดวงดาวที่สงคราม พราวพราว
แล้ววันนี้นะคะ Proud Around the World จะมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่งค่ะต้องบอกว่าผู้หญิงไทยคนนี้นะคะ มีแรงบันดาลใจที่มาเปิดร้านจิวเวลรี่ที่ลอนดอนค่ะ
ก็จงพราว พราวสักดาวดังดวงดาวที่สงคราม